สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ต้องเคลียร์พบกับคุณผู้ชมพฤหัสบดี สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และอย่างที่เห็นครับคุณผู้ชมณขณะนี้การเมืองต้องบอกเลยว่าพลิกผันสุดคาดเดาจริงๆวันนี้ใครๆก็มั่นใจว่านายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเหลือเพียงแค่สองทางเท่านั้นไม่ยุบสภาก็ลาออกแต่ปรากฏว่าเที่ยงเศษๆเธอเดินเข้ามาแถลงด้วยความมั่นอกมั่นใจและสวนกระแสทันทีว่าขอโทษที่ทำให้ประชาชนไม่สบายใจและจะตอบโต้เขมรอย่างถึงที่สุด แล้วไม่มีการยุบสภาหรือลาออก แต่ในขณะเดียวกันกับพรรคร่วมรัฐบาลที่ถอนตัวไปแล้วอย่างภูมิใจไทยได้รับเสียงตบมือเสียงเฮอย่างรุนแรงและใครๆก็คาดอีกเช่นกันว่าพรรคร่วมรัฐบาลที่เหลือคงจะไม่อยู่กับแพทองธารและพรรคเพื่อไทย ที่ไหนได้ครับถึงตอนนี้เกือบ สิบห้านาฬิกาแล้ว ยังคงลูกผีลูกคนว่าพรรคร่วมรัฐบาลจะถอนตัวจริงหรือไม่ อะไรก็เกิดขึ้นได้ในการเมืองครับเพราะฉะนั้นผมอยู่กับแขกรับเชิญของผมนั่นก็คือคุณจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนครับสวัสดีครับโอ้โหขอบพระคุณมากคุณจตุพรไม่ให้เสียเวลา
ครับสวัสดีครับ
มันพลิกผันสุดคาดเดาจริงๆเวลาเพียงแค่ สองสาม ชั่วโมงเองคุณจตุพรเกิดอะไรขึ้น
คือ ความเป็นจริงนั้น อำนาจเป็นสิ่งเสพติดที่น่ากลัวที่สุด ยิ่งคนไม่รู้ตัวว่า เวลาของตัวเองหมดแล้วเนี่ยอย่างไรมันก็ต้องจบ ถ้าเป็นมนุษย์อย่างไรก็ต้องตาย ตำแหน่งเนี่ยมันไปต่อไม่ได้ แม้ว่าเนี่ยนะครับจะไปเกลี่ย นะครับจากโควต้าของภูมิใจไทยเดิมไปให้พรรคร่วมเพิ่ม แต่คุณต้องแบกเรื่องข้อหาทรยศชาติ เรื่องการขายชาติ บนเวทีทุกสนามการเลือกตั้งเอาไว้ด้วย วันนี้เนี่ยนะครับถ้าดูทิศทางที่ คุณพี่ชายของรัฐมนตรีท็อปคุณเอหนูนาเนี่ย
พี่สาวพี่สาวอ่า
นะครับ ถ้าโพสต์เนี่ยนะครับถ้าปรากฏว่าเพียงแค่ชาติไทยพัฒนาเพิ่มอีกพรรคเดียวเนี่ย เสียงรัฐบาลเนี่ยก็ต่ำครึ่งแล้วนะ
อ๋อหมายถึงถ้าพรรคชาติไทยพัฒนาถอนตัวอีกพรรคหนึ่งอ่าอ่า
ครับ นี่ไม่นับรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์
ครับ ครับ
นะครับว่าเขาจะตัดสินใจอย่างไร แต่ในทางการเมืองนั้นเนี่ย มันไปไม่ได้ พรรคภูมิใจไทยเนี่ย โชคดีที่สุด ก่อนหน้านี้เขามีเรื่อง กระทรวงมหาดไทย นะครับแล้วก็ประกาศไม่ต่อรองไม่ยอมที่จะมีการปรับเปลี่ยน พอมีเรื่องคลิประหว่างคุณแพทองธารกับสมเด็จฮุนเซนเนี่ย เขาเนี่ยถ้านั่งเครื่องบินของอินเดีย ก็ที่นั่ง สิบเอ็ด เอ รอดชีวิตคนเดียว
หมายถึงภูมิใจไทยนะอ่าอ่า
ภูมิใจไทย นี่พรรคนี้ สิบเอ็ด เอ
มีช่องออกพอดี
คนเดียว
มีช่องออกพอดีเลย
และก็ให้เหตุผลเรื่องคลิปนี้ด้วย เห็นไหมเขาไม่ได้ผลเรื่องอื่นเลยเรื่องคลิปไทยกัมพูชาเนี่ย
อ่า ใช่เมื่อวานตอนกลางคืน
ปัญหาว่าพรรคร่วมนั้นเนี่ยนะครับจะเห็นว่าเพิ่มตำแหน่งจะยอมหรือไม่ ความเป็นจริงอ่ะคุณจะได้ตำแหน่งเพิ่มมาเนี่ยแต่คุณอยู่ไม่ได้หรอก ยื้อให้ตายเนี่ยครับนับตั้งแต่วันเกิดเหตุเมื่อวานนี้เนี่ย ไปอย่างไรนะครับไม่เกินเจ็ดวันอยู่แล้ว นะครับพิสูจน์กันดูก็ได้
จากวันนี้
จากวันเมื่อวานนี้มา
เมื่อวานเนี่ยวันนี้นับหนึ่งไปอีกไม่เกินเจ็ดวัน
ถูกต้อง อยู่ได้ยังไงอ่ะ ไอ้เนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องที่คุณอุ๊งอิ๊งกล่าวขอโทษวันนี้ความจริงควรจะขอโทษพรุ่งนี้และแสดงเอ่อเมื่อตาโทษขอโทษแต่เมื่อวานนี้ และแสดงความรับผิดชอบ เพราะเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องว่านึกไม่ถึงว่าจะมีการบันทึกและนำมาเผยแพร่ เรื่องเนื้อหาที่พูดอะ ไม่ว่าเนี่ยครับแอบไปคุยกัน หรือคุยกันเป็นความลับหรือคุยกันโดยเปิดเผย คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว การด้อยค่าแม่ทัพตัวเอง นะครับการระบุว่าแม่ทัพของตัวเองเนี่ยอยู่ฝั่งตรงกันข้าม แม่ทัพตัวเองเป็นคนฝ่ายตรงกันข้าม พูดเอาเท่ ในทางทหารเนี่ยเหมือนเนี่ยนะครับผู้นำนั้นไปตัดคอแม่ทัพตัวเอง ส่งหัวแม่ทัพภาคสองไปเป็นเครื่องบรรณาการให้กับฝั่งกัมพูชา มารับกันไม่ไหวหรอกนอกเหนือจากนั้นเนี่ยต้องการอะไรจัดให้ บ้านเมืองนะ คุณไปอธิบายแบบนี้ไม่ได้ นะครับบอกว่าเป็นเทคนิคการเจรจา ตอนเทคนิคในการหาเสียงก็แทกไปได้ดิ แต่การเจรจาเนี่ยนะครับคุณจะมาด้อยค่าแม่ทัพที่เขานำทัพในการปกป้องประเทศไม่ได้จริงอยู่คุณไปเคลียร์เขาไม่ถือสาเขาจะถือสาคุณทำไม แต่ประชาชนเนี่ยเขาถือสาคุณแน่นอน เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าเนี่ยครับยังมีอีกหลายคลิป
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เรื่องคลิปเดี๋ยวผมจะกลับมาที่นี้เอาสถานการณ์วินาทีนี้ก่อนคุณคุณจตุพรพี่ตู่ นายกออกมาเนี่ยผู้นำเหล่าทัพยืนเป็นแผงข้างหลังเลยคุณจตุพรได้เห็นไหมฮะ
ตัวแทนผู้นำเหล่าทัพ
อ่าอ่า มีท่านผบตรท่านเดียวที่ยืนตรงตรงกลางเลยเป๊ะๆเลย
อ่า
ไม่ลาออกไม่ยุบสภาไม่ออกจากปากแล้วพอหลังจากนายกแถลงพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งประชุมตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึงตอนนี้ยังไม่มีมติเดี๋ยวสี่โมงครึ่งพรรคชาติไทยพัฒนาเดี๋ยวห้าโมงพรรคประชาธิปัตย์ถามคุณจตุพรตรงนี้ว่าสามพรรคนี้จะถอนตัวตามภูมิใจไทยไหม
ก็ถ้าอยากจะอยู่เนี่ยนะครับเรือกำลังล่มบ้านถูกไฟไหม้เนี่ย ถ้าอยากอยู่ในเรือนั้นต่อไปเนี่ยคุณต้องแบกข้อกล่าวหาเรื่องทรยศชาติด้วยนะ
หมายถึงว่า
นะครับและลามเอาถูกก็แบกร่วมเนี่ย
คุณคุณคุณร่วมกับเขาแต่คุณก็โดนโดนด้วย
ก็ถูกนี่ครับคุณมีโอกาสเนี่ยนะครับ
อ๋ออ่า
ที่บอกว่าคุณไม่เกี่ยวข้อง นะครับคุณเข้าข่ายสมคบด้วยทีนี้เพราะคุณก็อยู่ต่อเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในทางการเมืองนั้นเนี่ย เมื่ออยู่ต่อกันจนวันล่มสลายเนี่ย คุณก็ต้องไปแบกรับเนี่ยนะครับ digital footprint เรื่องคลิปนี้ ในเวทีการหาเสียง แต่ละพรรคที่มีอยู่หาเสียงกันง่ายไหมผมจะบอกให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับอย่างไรก็ตาม นะครับคิดกันไปเถอะแต่ไงก็อยู่ไม่ได้ปัญหาว่าคุณจะนับเวลาพังกันวันไหนก็ตาม
เอ้คุณจตุพรเราคิดอย่างนี้ได้ไหมว่าพรรคเพื่อไทย
อ่ะ
แล้วก็คุณทักษิณคุณแพทองธารเนี่ยนะเขาก็รู้แหละว่าหลังจากนี้เขาอยู่ลำบากแน่ๆแต่ถ้าเขาเดินวิธีนี้แล้วให้พรรคร่วมอยู่เท่ากับโยนเป้าการโจมตีไปแบ่งไว้ที่พรรคร่วมด้วยไง
เขาเรียกว่าเฉลี่ยความชิงชังไง
<laughs> เอาใช่ไหม
นี่ครับนี่มันมันเป็นเป็นเป็นทฤษฎีการเมือง
มันมันมันเป็นอย่างนั้นไหม อ่า
และคนถูกเฉลี่ยนี่ฉลาดไหม และที่สำคัญที่สุดเวลามันกี่วันแล้ว นะครับที่ยังเหลืออยู่อะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับได้คำว่าได้ไม่คุ้มเสียเนี่ย กรณีนี้ก็ชัดเจน นะครับตอนท้ายๆของภูมิใจไทยก่อนที่เขาจะถอนตัวเนี่ยเพิ่มกระทรวงท่องเที่ยวไม่กระทรวงเขาก็ไม่เอา มันไม่มีความหมายคนจะไปบ้าตำแหน่งทำไมเขาบอกว่า นะครับที่เขาแถลงว่านอกจากไม่เอาเพิ่มแล้วเนี่ยนะครับจะแถมคืนให้กลับตำแหน่งรองประธานสภาให้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นการเมืองนั้นนะครับมันต้องมีตำแหน่งและทำงานได้นะ
คือคุณจตุพรกำลังบอกว่าเอาละไม่เป็นไรถ้าเอาแปดเก้าอี้มาเกลี่ยกันเสร็จเรียบร้อยทุกคน happy ดีใจถูกันไปสองร้อยห้าสิบสามเกินครึ่ง หกเจ็ด เสียงเนี่ย สุดท้าย สุดท้ายคุณก็จะต้องโดนทั้งคดีโดนทั้งการกล่าวหาคุณก็จะโดนสารพัดสารพันจากประชาชน
คือต้องรู้เนี่ยนะครับเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องคดีความ นะครับที่อยู่กันในชั้นปปช เช่นมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หรือว่าเรื่องราวอื่นใด สารพัดกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าคุณไม่รู้จักการแยกแยะ ผิดถูกเรื่องชาติบ้านเมืองนั้น คุณต้องไม่ลืมนะ ว่าคุณเป็นพรรคแนวเรื่องอนุรักษ์นะ นะครับแต่ละพรรคที่นั่งอยู่ในนั้นนะ
นี่กำลังพูดไปถึงพรรคร่วมที่เหลืออยู่ตอนนี้นะอ่าอ่า
ถูกถูกต้อง ที่ประชุมคุณเป็นพรรคฝ่ายอนุรักษ์นะ
ฮะ
และมันมีปัญหาเรื่องดินแดน แล้วเจรจาในลักษณะนี้นะครับด้อยค่าแม่ทัพของตัวเอง เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย ใจความที่จะยกอะไรให้ก็ได้นั้น ต้องไม่ลืมว่าคนเลือกคุณเป็นใครอ่ะ
ครับ อ่าเข้าใจเข้าใจต่อเลยครับ
ทีนี้เนี่ยนะครับหลักใหญ่ใจความก็คือหมายความว่าณขณะนี้ในมุมของผมเนี่ยเห็นว่า แต่ละพรรคคุณต้องคิดอย่างหนัก กับเหยื่อล่อ เวลานี้กำลังจะพังให้หมดอะนะครับหลายพรรคนะครับบางพรรคอาจจะโลภก็ได้ กับสิ่งที่เห็นเงาในน้ำมันใหญ่กว่า
อ่า
แต่ว่าพอระยะยาวเนี่ย คุณอยู่ไม่ได้
ครับ
ยาวที่ว่าก็คือไม่กี่วันนะ
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องมีอันกันเป็นไป
อืม
อย่างไรเนี่ยนะครับอย่างไรก็พังนะครับ คือเนี่ยนะครับถ้าไม่ลาออก ไอ้เรื่องยุบสภาเขาไม่กล้าเสี่ยงเนี่ยนะครับกับไอ้คลิปเนี่ยนะครับที่บนเวทีหาเสียงเลือกตั้ง นะครับแต่ไม่ไม่ลาออกท้ายที่สุดประชาชนก็จะจัดให้เอง
นี่แหละตรงนี้เนี่ยสำคัญตรงนี้เพราะการไม่ยุบสภาไม่ลาออกของคุณแพทองธารณขณะนี้เดี๋ยวตอนนี้บอกคุณผู้ชมก่อนนะครับคุณวรชัยเหมะอยู่กับผมกับคุณจตุพรแล้วนะ
ครับ
มาทางโทรศัพท์ คุณจตุพรบอกว่าสุดท้ายประชาชนจะจัดให้เองคุณวรชัยฟังด้วยนะนั่นแปลว่า ฝั่งของพรรคเพื่อไทยเลือกวิธีการที่จะเดินลงสนามในการปะทะตรงๆกับคะแนนนิยม
คือ คือปัญหาหลักก็คือว่าณวันนี้เนี่ยนะครับเรื่องราวต่างๆถัดจากนี้เนี่ยทั้งเรื่องคดีความ เรื่องความชอบธรรมที่ไม่เหลือแล้วเนี่ย นะครับวันนี้สังเกตดูเถอะนะครับไม่ขอโทษนะ ตอนท่าทีแข็งกร้าวไม่เคยคิดใส่เสื้อเหลืองเลย พอกำลังจะจนมุมอะใส่เสื้อเหลืองมาชุดจิตอาสาเต็มอะนะครับจะเต็มแล้วจะเต็มแล้ว
อ่า อ่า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  <laughs> ใช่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 
แต่ว่าปัญหาหลักก็คือว่า ไม่ใช่นะครับเรื่องว่าการพูดนี้เป็นความลับและถูกบันทึกเสียง
ฮะ
ปัญหาก็คือว่าคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะพูด
เนื้อความไม่เหมาะสม
เนื้อไม่ไม่เหมาะสมไอ้นี่ถ้าเราไม่รู้แอบไปคุยอย่างนี้ได้เหรอ
อืม อ่าถ้าคลิปคลิปไม่หลุดนี่
แอบไปคุยอย่างนี้ได้อะนะครับไปพูดในนะครับถึงแม่ทัพภาคสองแบบนี้ได้อะ
อ่าอ่าอ่า ฮะเอาล่ะ
พูดเรื่องผลประโยชน์ในประเทศไทยได้อะ
ได้อ่าคุณวรชัยได้ยินนะครับคุณจตุพรพูดอย่างนี้นะ
ครับ ได้ยินได้ยินได้ได้ยินครับ
อ่ะ ผมคำถามเดียวกันว่าเอ๊ะ
ผมผม
คุณแพทองธารเหมือนจะเข้าตาจนใครๆก็คิดว่าต้องยุบสภาหรือลาออกแต่กลับกลายเป็นว่าไม่ยุบสภาไม่ลาออกจนถึงวินาทีนี้อะไรทำให้เธอมั่นใจขนาดนั้นครับคุณวรชัย
ผมผมว่าภารกิจ ที่สำคัญที่จะต้องเปลี่ยนม้ากลางศึกเนี่ยนะครับมันมีหลายเรื่อง โดยเฉพาะการเจรจาเรื่องภาษีกับทรัมป์เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าเปลี่ยนรัฐบาลก็ต้องเปลี่ยนคนเจรจานะครับแล้วใครเสียประโยชน์ ประเทศชาติเสียประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ย คุณอิงที่เขาต่อสายพูดต้องยอมรับความเป็นจริงว่า ความสัมพันธ์ส่วนตัวกับกับกับนายกฮุนเซนเนี่ย เขาเคยมีมาก่อนเคยไปเจรจาเคยไปคุยไปกินข้าว ก็ การเจรจาความหรือการทำงานการต่อสู้เนี่ย แม้แต่เขารบกันเนี่ยเขายังไปเจรจากัน ส่งคนไปเจรจากันไปรบกันไปก็ว่ากันไป อย่างยูเครนสู้กันเนี่ยเห็นไหมฮะ กับรัสเซียก็มีคนเจรจากันนัดคุยกันไปแต่ทางสนามรบก็สู้กันไป
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนลงสนามจริงก่อนเจรจากันจริงเนี่ย คุณอิงเพื่อที่จะปูทางในการเจรจาเรื่องชายแดนที่เกิดขึ้น เพื่อ เพื่อเจรจาง่ายขึ้นเพื่อสะดวกเพื่ออย่างความคิดของนายกฮุนเซนว่านายกฮุนเซนคิดอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย ความเป็นผู้ใหญ่ของนายกฮุนเซนเนี่ย ผมว่าการเปิดเผยเรื่องนี้นะครับเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ ออกมาพูดอย่างนี้ออกมาเปิดคลิปอย่างนี้ถือว่าไม่ถูกต้องไม่มีความยุติธรรมกับกับนายกอิงซึ่งถือว่า เป็นลูกหลานนะคราวลูกคราวหลานนะทำอย่างนี้เท่ากับว่านายกฮุนเซนเนี่ย ไม่ได้คิดถึง
ฮัลโหล
ความ
อ่า
ความผูกพันอะไรที่เคยมีกันมาเลยได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับคุณนรชัยแต่อย่างนี้อันเนี้ยอันเนี้ยเข้าใจว่าคุณคุณแพทองธารนายกก็กล่าวกล่าวโทษ
ได้ยินไหมครับ อ่า ครับ
ฮุนเซนแล้วแต่สิ่งที่คุณจตุพรและหลายๆคนเนี่ยประเด็นก็คือว่าคุณจะเจรจากันถูกต้องคุณเป็นผู้นำคุณจะอ้างว่าคุณรักษาอธิปไตยคุณแต่เนื้อหาในการเจรจาการยกแม่ทัพภาคสองเป็นฝ่ายตรงข้ามลุงอยากได้อะไรบอกมาเดี๋ยวจะจัดการให้ไอ้แบบนี้นี่แหละที่เขาบอกว่าไม่ใช่หน้าที่หรือไม่ใช่เรื่องที่นายกรัฐมนตรีผู้นำประเทศไหนควรจะต้องพูดกับคู่กรณีตรงนี้มากกว่าคุณวรชัยจะอธิบายยังไงไหมฮะ
อ่า ผมผมว่าเรื่องที่พูดบอกว่าถึงแม่ทัพท่านแม่ทัพภาคสองเนี่ย
คุณวรชัยยังอยู่นะครับอ่ะ
เห็นว่า ในในยังอยู่ครับในเรื่องของเขตพรมแดนในเรื่องของพื้นที่เนี่ยเป็นเรื่องของทหารที่
ฮะ
ที่ไม่ได้มีการคุยกันเลยใช่ไหมครับอยู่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 ก็เป็นเรื่องขึ้นมาซึ่งเรื่องนี้เนี่ย เหตุการณ์ที่ตอนเกิดขึ้นเนี่ยทุกคนก็ตกใจหมดใช่ไหมครับเรื่องชายแดนที่ที่มีการปะทะกันเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์นั้นเนี่ย คุณอิงเนี่ยอาจจะว่า ในสายทหารแม่ทัพภาคที่สองอะไรเนี่ยก็ไม่คุ้นเคยอาจจะไม่เคยรู้จักกันมาอะไรอย่างเงี้ย ความผูกพันความสัมพันธ์ส่วนตัวก็ไม่มีท่านก็พูดไปตามปรากฏการณ์ที่ท่านคิด ตามธรรมชาติ ที่เกิดขึ้นมาเพราะว่าเพราะว่าทหารกับนักการเมืองเนี่ยมันอยู่คนละซีกอยู่แล้วและอิงคุณอิงเขาก็เป็นนายกรัฐมนตรีใหม่แล้วก็ไม่เคยมาเกี่ยวพันกับกองทัพก็เพิ่งเป็นนายกไม่นานเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นความมักคุ้นคุ้นเคยอะไรเนี่ยก็อาจจะมองว่าเอ้ยไม่ใช่คนคุ้นเคยอาจจะคิดอย่างนั้นนะฮะผมผมผมคิดเอาเองนะฮะเรื่อง
อ่าอ่าอ่า
แล้ว นะเรื่องนี้นะฮะผมตอบแทนท่านนายกไม่ได้หรอก แต่ว่าเรื่องที่สำคัญที่สุดอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ถ้านายกฮุนเซนเนี่ยจะเอาอะไร หมายความว่าอย่างไร ผมเนี่ยประเด็นนี้นะไม่ใช่ว่าจะเอาดินแดนและจะยกให้มันคนละเรื่องเลยบางคนพูดบอกว่าคุณอิงจะยกดินแดนให้ฮุนเซนเนี่ยมันไม่ใช่ครับประเด็นเรื่อง นี้มันไม่ใช่ครับเช่นว่าอ้าวถ้าคุณเซนเดือดร้อนเรื่องอะไรบ้างเช่นเรื่องของการขายสินค้าเรื่องของส่งคนมาทำงาน
อ่ะ
ในประเทศไทยเรื่องการช่วยเหลืออะไรอย่างเนี้ยผมว่าเป็นเรื่องอย่างนี้มากกว่าไม่ใช่เรื่องของการเสียเอกราชอธิปไตย
ครับ
ไม่มีใครยอมหรอกครับยกดินแดนให้ใครหรอก
อ่ะ
ไม่มีทางหรอกครับมันโจมตีกันมากกว่า
ฮะ
คือพูดกันเกินขอบเขต
อ่ะนะสอง สองเนื้อความนี่คุณวรชัยบอกว่าเรื่องเรื่องแม่ทัพภาคสองเป็นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยคุณวรชัยบอกว่าเพราะด้วยความมือใหม่ไร้ประสบการณ์แล้วก็เป็นเรื่องปกติที่นักการเมืองจะอยู่ตรงข้ามกับทหารนะครับส่วนเรื่องที่สองนี่เป็นไปไม่ได้จะยกดินแดนให้นะ
นะครับ มันเกินไป ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่กองไม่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 ใช่ตรงกันข้ามนะ
อ่าอ่า
ก็ในฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันจะต้องบริหารจัดการทั้งหมดแต่ว่าผมพูดถึงว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่าง แม่ทัพภาคสองกับคุณอิงเนี่ยเขาอาจจะไม่เคยรู้จักใช่ไหมครับ
ฮะ
พูดในประเด็นนี้ต่างหากนะ
อ่าอ่า
ผมไม่ได้บอกบอกคนตรงข้ามเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยไอ้ข้าราชการคือมือไม้
อ่า
ของ ของการทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าอยู่ตรงกันข้ามไม่ใช่
ครับเอาละครับ
แต่ว่า
เดี๋ยวขออนุญาตไปที่คุณจตุพรนิดนึงนะคุณวรชัยอ่าคุณจตุพรคุณวรชัยเขาบอกว่า
ประเด็นนี้ต้องเข้าใจนะครับ
อาจจะมือใหม่เอาอย่างนี้ผมจับใจความมือใหม่ไม่ได้รู้จักกับแม่แม่ทัพภาคสองแล้วก็ลุงอยากได้อะไรเดี๋ยวจัดให้ไม่มีทางหรอกจะมาขอดินแดนกันใครจะให้ได้คุณจตุพร
คือความจริงเนี่ย ในชีวิตนี้ผมเนี่ย นั่งสนทนากับสมเด็จฮุนเซนเนี่ยหลายครั้ง หลายครั้งคุณทักษิณก็นั่งร่วมพูดคุยด้วยและก็มีคนอื่นๆ ผอ.งวดเนี่ยนะครับก็ทำหน้าที่เป็นล่าม แปลให้ฟังกัน สิ่งนี้นะครับที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยตอนที่พูดเรื่องตัดเน็ตตัดไฟเนี่ย บอกว่าทางการกัมพูชาเข้าใจผิด ผมยังมาบอกเลยว่า คุณนะเข้าใจผิด เพราะที่ผมนั่งฟังเนี่ยครับต่อหน้าคุณทักษิณเนี่ย สมเด็จฮุนเซนได้วิเคราะห์การเมืองในประเทศไทยเนี่ย เหนือกว่าคุณทักษิณหลายครั้ง และก็ถูกต้องด้วยในเวลาต่อมาณวันนี้เนี่ยนะครับ พอเดินมาถึงเนี่ย ที่พยายามอธิบายช่วยแท็กกันอยู่เนี่ย คุณจะรู้จักหรือไม่รู้จักไม่เกี่ยว คุณเป็นคนชาติไหนก่อนนะ ผมเนี่ยความสัมพันธ์ส่วนตัวเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จฮุนเซนนายพลฮุนมาเน็ตฮุนมานีนี่ก็เคยไปนอนบ้านกันเสียด้วยซ้ำรวมกระทั่งแม่ทัพนายกองต่างๆผมรู้จักแทบทั้งสิ้น แต่ผมแยก ระหว่างมิตรภาพส่วนตัว กับเรื่องการเกิดมาเป็นคนไทยเรื่องการทำหน้าที่เป็นคนไทย ถ้าเรื่องดินแดนผมเข้าข้างกัมพูชาผมก็กลายเป็นคนขายชาติ เพราะฉะนั้นทางการกัมพูชาเนี่ย เขาก็แยกแยะเหมือนกัน ระหว่างส่วนตัวกับเรื่องชาติบ้านเมือง ในกรณีนี้เนี่ยนะครับมันไม่ใช่ว่า เป็นมือใหม่ยังไม่รู้จักแม่ทัพภาคที่สอง จะนะครับจะรู้จักหรือไม่รู้จักไม่เกี่ยว คุณทำหน้าที่ในการปกป้องอธิปดีอธิอธิปไตยของประเทศ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหน้าที่ของคุณคือต้องยกย่อง ว่าเขาต้องทำหน้าที่
อืม
ฐานะแม่ทัพ
ครับ
แน่นอนที่สุดนั้นที่บอกว่าเนี่ยนะครับว่าก่อนหน้านี้ประสานมาว่าสมเด็จฮุนเซนไม่พอใจแม่ทัพภาคสอง ก็เขารบกับทางฝั่งกัมพูชาเขาจะพอใจแม่ทัพคนนี้ได้ยังไงแต่ว่าในหน้าที่ไม่ใช่ว่าตัดหัวแม่ทัพคนนี้แล้วไปบรรณาการให้ในการพูดอ่ะ
อ่าเอาเอา อ่าเอาเอาประเด็นนี้ประเด็นนี้จบนะครับต่างคนต่างต่างชี้แจงแล้วคุณวรชัยผมมีอีกประเด็นหนึ่งคือตอนนี้ทุกคนจับตามองว่านอกจากภูมิใจไทยแล้วพรรคร่วมรัฐบาลอย่างรวมไทยสร้างชาติชาติไทยพัฒนารวมไปถึงพรรคสองสามพรรคที่กำลังเป็นประเด็นอยู่เนี่ยจะถอนตัวไหมคุณวรชัยคิดว่าเขาจะถีบเรือเพื่อไทยทิ้งไหมเย็นนี้
ผมว่า ผมว่า สถานการณ์วันนี้นะ มัน มัน มันสถานการณ์ของรัฐบาล ก็ขั้นวิกฤต นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคร่วมบางพรรค ก็ต้องมีการเจรจาต่อรองกันใหม่ เช่นขอตำแหน่งบ้าง เพิ่มโควต้ารัฐมนตรีบ้างเป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ย รัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยทำให้ ประเทศไทยเป็นอย่างนี้ทำให้มีพรรคการเมืองหลายพรรค ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าวันนี้เนี่ย การเมืองอ่อนแอการเมืองไม่มั่นคง เพราะว่ารัฐธรรมนูญ เป็นตัวกำหนดเกมทุกอย่างในประเทศ เพราะฉะนั้นโอกาสเป็นไปได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับเป็นไปได้ทุกอย่างแหละ
หมายถึงห้าสิบห้าสิบใช่ไหมครับ
อาจจะมีรัฐบาลใหม่ ใช่อาจจะมีรัฐบาลใหม่ก็ได้โดยมีการเจรจา ของรองอนุทินแล้วก็อาจจะดึงพรรคนู้นพรรคนี้มาก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับหรือว่าถ้า ถ้าฝ่ายไหนฝั่งไหนให้ ผลประโยชน์หรือโควต้ารัฐมนตรีที่ดีกว่า ก็อาจจะไปอยู่ฝั่งนั้นเอาแน่นอนไม่ได้
ฮะ
ครับกับการวันนี้
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ต้องรอดูว่าการเจรจาหลังจากคุณอนุทิน ลาออกจากการร่วมรัฐบาลนะฮะต้องดูว่าสถานการณ์ยังวิ่งกันเป็นอย่างไร
อ่ะ
นะครับแล้ว
ได้ครับ
มันมีแน่นอน มีแน่นอนมีการวิ่งเต้นเพื่อตั้งรัฐบาล
ได้ครับ
ทั้งสองซีกนั่นแหละ
ได้ครับเข้าใจครับคุณวรชัยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนนะผมขออนุญาตพักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมานั่งคุยกับคุณจตุพรกับผมต่อนะครับ
นะครับ ผม พอพอพอดีผมผมกำกำกำลังจะขึ้นเครื่อง
อ๋อกำลังจะขึ้นเครื่องอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ช่วยจัดการหน่อยตอนนี้พักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมครับ
อยู่สนามบิน
คอมผมนะอันนี้แผลผมโดนนะอันนี้ผมโดนนะ คอมผมเลยพี่สองมืออะ จ้วงผมอะ ชึบชึบชึบ นั่งเงี้ยนั่งอยู่เงี้ยข้างกองงานนะ หูมันเป็นฟองพี่ ตรงเนี้ยเต็มเลยนะ เป็นรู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 นะเป็นฟองฟอดฟอดฟอด โหไม่ไหวพี่ผมลู่ลงไปกับพื้นเลยนะไปนอนกองอยู่กับพื้นอ่ะ ยิงบอกเป็นไงเพื่อนหนูเป็นไรบ้างเพื่อน เป็นอะไรมึงดูสภาพกูเป็นอะไร
มึงไม่ควรถามมึงควรจะช่วยกูเลย
ใช่ไม่น่าถามเราเป็นอะไรเปล่าเพื่อน